และนี่คือ Coffee Grinder ของเจ้า Starseeker Edge mini ครับผม อ่ะ unbox มาเลยนะครับ มีเจ้านี้ให้เลยนะครับ ก็คือสำหรับถอดเฟืองตรงนี้โดยเฉพาะเลยนะฮะ อาจจะต้องหมุนตรงนี้ออกมาก่อนเนาะ
ใช่ว่าเป็นแบตแบตเตอรี่
อ่า โอเค ตัวนี้ก็จะมี เฟืองนะครับที่สามารถเปลี่ยนได้เผื่อเกิดปัญหานะฮะ ระวังตัวนี้ให้ดีครับ มันถอดออกมาได้ด้วย บางคนคว่ำมาเพื่อจะปัดเป่าเงี้ย หูหลุดออกไปเนี่ยชิบหายเลยนะครับผม <laughs> เพราะฉะนั้นเราก็จะมีแถมให้ด้วยนะ
ใช่
อีกสี่ตัวนะครับสี่จุดนะครับพระพุทธธรรมนี่หายไปตัวหนึ่งครับ อันนี้อันนี้ตัว
อ๋ออันนี้อันนี้ไม่ค่ะ อันนี้มาจากตัวกล่องเลยเป็นแบบนี้เลยใช่เขามีแค่สามตัว
อ๋อเป็นอย่างนี้เหรอ เอาถามจริง
ใช่ใช่
ชัวร์นะชัวร์ป้าบโอเค
ใช่ใช่ใช่ชัวร์ค่ะอันนี้เพิ่งออกจากกล่องเลย
อ่า โอเค แล้วในนี้ก็มีให้อีก เผื่อใครอยากจะใส่อีกตัวหนึ่งแล้วแต่แล้วกัน <laughs> ทำความสะอาดเฟืองนะครับ ก็ระวังสปริงกระเด็นหายเลยกันนะครับผม โอเค นี่ประมาณนี้ ใช้แป้งปัดได้ที่เขาให้มานะฮะ เสียบกลับไปที่อย่างนี้เลยนะฮะ ตัวนี้ไม่ไม่น่าจะมีปัญหานะ เรื่องศูนย์ก็คือบิดไปทางไหนก็ได้นะครับผม
ไม่มีค่ะไม่มี
เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เราก็หมุนเข้าไปตามเข็มนาฬิกานะครับ เพื่อจะเข้าไปนะครับผมเราเดี๋ยวเรามาดูว่าศูนย์อยู่ตรงไหนกันนะฮะอ่าเอามาดูนะครับผม ตัวนี้ก็สามารถถอดตรงนี้ออกมาได้ เคาะได้นะฮะ เอาแปรงปัดได้ กาแฟมันก็จะค้างอยู่ตรงนี้ได้ เห็นไหมครับ อ่า เปิดเครื่องนะครับ ก็สามารถกดอย่างนี้ กดเช็คแบตนะครับ กดหนึ่งที ตอนนี้มันอยู่ห้าสิบเจ็ด เขาเคลมมาว่าอยู่ประมาณนะ เอางี้ บดได้ห้าสิบช็อตก็จริง คิดว่าสักประมาณสามสิบดีกว่าเผื่อเผื่อไว้
เออจริงแนะนำว่าสามสิบเพราะว่าเราไปบดคั่วอ่อน
สามสิบดีกว่า
คือได้แต่ละเมล็ดด้วยค่ะดูแต่เมล็ด
แล้วแต่เมล็ด ผม
ถ้าเมล็ดคั่วอ่อนมันแข็งมันอะไรเงี้ยมันก็ใช้เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่หรือความแรงไป
อ่า
มันก็อาจจะลดไปไม่ใช่ว่า
ถูก
ห้าสิบก็คืออุ้ยต้องบดคั่วอ่อนละห้าสิบไม่ใช่ต้องดูในการการใช้งานแล้วก็เมล็ดด้วย
ใช่ แต่ข้อดีคือสามารถชาร์จ power bank ได้แล้วก็เสียบตรงไฟบ้านได้เลยนะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่
ระหว่างระหว่างใช้ด้วย
ใช่ระหว่างใช้ก็สามารถเสียบได้ค่ะ
นะครับ อ่า ใช้งานยังไงครับคุณกิฟต์กด double click
ใช่ค่ะ
ถึงจะบดเนี่ยนะฮะ แล้วมีฟังก์ชันอะไรอีกไหมครับผม เนี่ยมันบอกเวลาด้วยนะว่ากี่วิ อ่า แล้วมีฟังก์ชันอะไรอีกครับคุณกิฟต์
ไม่มี อันนี้คือจริงๆ มันเป็นแบบพกพาที่มันสามารถสะดวกแล้วก็สามารถบดได้ทุกเมล็ด
อืม โอเค กดตอนหนึ่งที่เพื่อจะเช็คแบต กดอีกหนึ่งทีตอนที่ไฟขึ้นก็จะไปบดนะฮะหรือ
อันนี้ก็คือจับเวลาให้ด้วย
ใช่ครับ double click เลยก็ได้ นะครับแค่นี้แหละ แล้วก็เป็นชาร์จแบบ Type C นะครับ ไม่มีอะไรเลยครับ มีแค่นี้เลย แล้วก็น้ำหนักเบาด้วย ด้านล่างนี้ก็จะมีเขียนว่าใช้ไฟ สิบสองจุดห้า วัตต์นะครับผม สองจุดห้า แอมป์นะฮะ สองพันหกร้อย มิลลิแอมป์เนาะ ถูกต้องนะ แบตเตอรี่ครับผม จัดไป อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองดูว่าบดเอสเปรสโซ่ไหวหรือเปล่า
ได้
จัดไปครับผม อ่า มาลื้อก่อน ยังมีอีกครับผม สเปรย์นะครับ อ่า แนะนำเอาจริงแล้วไม่ใช้ดีกว่าเนาะ เพราะว่าในระยะยาวเฟืองอาจจะมีมลทินได้ <laughs> อ่ะ แงะมาดูก่อนมีอะไรอีก มี มีซองกันชื้น อ่า มีแท็กของเขาวัน แล้วก็สาย ไทซีให้ครับผม จัดไป บดโชว์กันเลยดีกว่า ไปครับ ตัวนี้หาเบอร์บดไว้คร่าวๆแล้ว ตัวที่เล่นอยู่ก็อยู่ประมาณเบอร์ สองจุดหนึ่ง นะฮะ อันนี้คือศูนย์ของเขานะครับ นี่ศูนย์คือเป๊ะเลยนะครับ ไม่ต้องมา calibrate เลยเขา calibrate ให้แล้ว เบอร์เอสเปรสโซ่ที่เราลองใช้อยู่ก็อยู่ประมาณนี้ แต่แล้วแต่ budget นะบอกก่อน ไม่ใช่บอกว่าเอาทำไมเบอร์เอสเปรสโซ่ของผมไม่เหมือนของครูเลยใจเย็นก่อน ตั้งสติ เอากระจายเลยกู ตั้งสติเลยนะฮะ เพราะว่าเบอร์บดมันจะต่างกันอยู่แล้ว เครื่องเราแรงดันก็ไม่เหมือนกัน budget ก็ไม่เหมือนกันที่สำคัญนั่นแหละนะครับผมใช้โดสใช้ยิวเท่ากันไหม อันนี้แนะนำว่าอยู่ที่ สิบแปด กรัมเนาะ อ่า เพราะว่ามันจะใส่ได้พอดี ใส่ ยี่สิบ กรัมถามได้ไหมได้ คุณก็ต้องโดสสองรอบอ่ะ เออ อ่า เอาไปเป๊ะเลย อันนี้ระบบ test กันมาแล้ว เพราะนั้นเครื่องมันนิ่งแล้วนะครับ ช่วงที่ได้ไปบางคนก็อาจจะแบบไม่ค่อย low retention เท่าไหร่ แต่มาดูเลยครับ real time เลย ใส่ไปอย่างนี้ก่อนนะครับ ปิดฝาครับผม อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าเวลาใช้เท่าไหร่ เงียบน่ารักจังเลยอ่ะ ไปเลยครับผม ดูฝา เสียงน่ารัก โอ้โห อันนี้สายแคมป์เนาะครูกิ๊ฟ
ใช่ค่ะ
สายแคมป์หรือว่าแบบอ่าอยากจะพกพาไปแบบปั่นจักรยานชิคๆชิลๆไปสวนสาธารณะ
อ่าใช่ใช่ค่ะ ใช่
เวลาไม่รีบ
ถูก
slow time slow life แท้ true ครับผมอ่าเด้อน่ารัก ข้ามเวลาไปดูตอนบดเสร็จเลยก็ได้ครับ อ้าวใกล้เสร็จแล้วครับผมเนี่ยก็เกือบหนึ่งนาทีเนาะเสร็จแล้วห้าสิบห้าวินะครับใครแทกอย่างนี้ได้ ขอเงี้ยเงี้ยเงี้ยหรือถอดมาอย่างนี้เลยก็ได้นะครับแค่
ตรงนี้หน่อย
อ่าโอเคอ่าลองดูตรงนี้ครับมาดู เนี่ยโคตรดีเลย หายไป ศูนย์จุดสองเหมือนเครื่องใหญ่ๆเลยมันอยู่ตรงนี้อ่าเอาแปรงมาอึ๊บนี่ครับ
ใช่
ถ้าจะเอาเป๊ะนะ double click อีกทีหนึ่ง
ใช่
นี่ยังมีอีกครับผมยังมีอีก
นี่มันค้างอยู่
พอเครื่องมันพอเครื่องมันเขาเรียกว่าเล็กอะ ขยโยกจับมันเขย่ายังไงก็ได้นะครับ ตกมาพอดีเป๊ะเลยทำงานง่าย
ใช่ค่ะพกพาง่าย
แล้ว สำหรับคนซีเรียสบดซีเรียสสกัดตัวนี้ครูแนะนำถ้าไม่ดีเอาจริงนะครูไม่โฆษณาให้เลย
ใช่ใช่
<laughs> ไอ้นี่ตัวเนี้ยเจ๋งจริงอันนี้ครับผม ใส่ไงวะเนี่ยอ๋อเข้าไปแล้วมา นี่ ประมาณนี้ มา อย่างเทอย่างนี้ได้เลยนะอย่างนี้ได้เลยแต่เอาแบบมีอารยะแล้วกันนะอุปกรณ์เราก็มีพอดี อ๋ออย่างเงี้ยหกที่นิ้วเองนี่แหละ สิบแปดกรัมนะครับก็จบสามสิบหก หนึ่งต่อสอง สามสิบหก มิลลิลิตร ก็เวลาให้ได้อยู่ประมาณ อ่ะมาดูกัน ไม่มี โอ้ฟูฟ่องเลยนะฮะ โอเค มาดูกันครับผมดอกแรกของเจ้า Edge mini ครับผม อืม มาครับท่านผู้ชมครับผม ช็อตสวยๆนะฮะ ไป ดูครับ โอ้โหดูช็อตเป๊ะเวอร์ โอ้ อืม สามสิบหกนะครับผม จัดไปสามสิบหกนะครับ ไม่ได้ไปเลยวันนี้เลยลองชิมดูก่อนก็ได้ครับก็ถ้าสมมติว่ามันยังไม่ได้ก็แค่เพิ่มเบอร์บดไปอีก สองคลิกอะเป็นไงครับครู under ไปนะมันมันไม่ตรง multiverse ก็คือขอให้ไม่ได้ ผม ได้อะไรบ้าง under
Under อย่างเดียวค่ะ body ไม่มา
เปรี้ยวโหวงไม่มีอะไรดีเลยว่าง่ายแดกไม่ได้ครับผมโอเคครับไปไปต่อ
ใช่
รอบสุดท้ายแล้วนะฮะเราได้เบอร์บดแล้วนะฮะก็อยู่ที่ สิบเก้าแล้วคุณคิดดูสิครับละเอียดขนาดนี้โอ้โหอีกตั้งเกือบยี่สิบเบอร์เนี่ยเพราะฉะนั้นเหลือเฟือเลยครับถึงศูนย์เนี่ยดูดินี่คือสุดนะฮะเขาตั้งศูนย์ไว้ให้แล้ว นี่เราใช้เบอร์สิบเก้าแต่แนะนำว่าใช้ประมาณประมาณนี้ก็พอเพราะมันจะเสียเวลานานในการบดนั่นเองนะครับผมอ่ะจัดไปครับผมเรามาดูกันนะฮะ ปึ๊บ พร้อมนะครับอย่าใส่อย่างนี้ก่อนเลยนะครับผม อ่ะแล้วเรามาดูกันบดกันนะครับ double click ครับผม รอไปครับผม
ห้าสิบแปดวิเนาะ
แล้วมันก็จะดับให้เลยเนาะ ก็ละเอียดขึ้นแค่ประมาณสองคลิกเท่านั้นเองนะฮะ นี่เขย่าตรงนี้เลยนะครับไหนๆก็ติดอยู่แล้วนะครับตรงนี้แล้วแต่ความชื้น ต่างๆความแห้งนะครับที่มันจะผงจะติดได้กด double click ไปเลยอีกทีเนี่ย เขย่ามาอย่างนี้ได้เลย มันติดอยู่อย่างนี้แหละตัวมันเล็กเห็นไหมครับเขย่าง่ายอ่า สิบแปดเป๊ะคือถ้าเรารู้จักการ manage มันอะดีๆอะยังไงก็ zero retention ได้ครับตัวมันเล็กเขย่าได้อ่ะมาดูกันครับ รอบสุดท้ายนะครับผม ประกอบเป็นเร็วๆเลยเนาะ ดอกสุดท้ายนะครับผมจัดไป โอเค ลิ้นน้ำให้เรียบร้อยครับผม ไปครับผม ดูสายกับเวลาได้เลยครับผม สวยงาม โอ้โห นะทำงานง่ายพอเวลามันเล่นเบอร์บดได้แบบ step rate ที่ผมชอบมากนะเครื่องบดที่มีเป็น step rate เนี่ยคือเราเล่นเวลาได้สำหรับคนสายเนิร์ดสาย geek เนี่ยเขาจะรู้เลยว่าหนึ่งวิก็มีผลกับรสชาติแล้วครับครูกิฟต์ภูมิแล้วอันนี้อยู่ที่ประสบการณ์แล้วนะครับผมจัดไปครับผม เป๊ะสามสิบหกนะฮะก็จบ เป๊ะเลยครับครูกิฟชิมแก้วนี้
ใช่ค่ะ
ลองเทียบกับไอตัวเฟือง หกสิบสี่ ครั้งก่อนแล้วกันเนาะว่าเป็นยังไงวันนี้เราโหโซโล่กันยาวนะ
ใช่ค่ะ
รสชาติก็น่าจะจำได้ตั้งแต่แปดแปดสามหกสี่แล้วตัวนี้
ให้กิฟเทียบกับ อ๋อแต่จริงๆรสชาติในลักษณะของเฟืองน่าจะแตกต่าง
เออแตกต่างอยู่แล้วแตกต่างอยู่แล้ว
แต่ว่าน่าจะจับ character ได้
ใช่ครับ บางกว่าไหมดอกไม้เยอะกว่า body ต่ำกว่าหรือเปล่า
อันนี้ได้ flavor flavor ดีกว่าค่ะ
อืม
body จะเบากว่าตัว
อ่า
หกสิบสี่
โอเคยังไงนะครับ
body จะเบากว่าตัว หกสิบสี่ เพราะว่าด้วยลักษณะของเฟืองแล้วเนาะแต่ว่า
โอ้กลิ่นเบาๆ
flavor ใช่ flavor flavor ดีมาก ทานง่ายค่ะทานง่าย ใน character เฟืองขนาดนี้นะ
โอ้
ใช่ใช่
กินง่ายเบาๆอ่าเขาเรียกว่าอะไรเฟืองเล็ก body น้อย
ใช่
กลิ่นฟุ้งเบาๆตามราคา
ใช่ ใช่ใช่ค่ะใช่
เออจะจะเอาไปงัดกับตัว แปดสิบสามเพิ่มหกสิบสี่เฟือง
ไม่ได้ ไม่ได้
อี เคอยากอยากหวังเกินตัว ณ วันนี้ครูแนะนำว่าขอให้เครื่องมันเป็น stepless ก่อนโหตัวนี้ชาร์จได้พกไปไหนก็ได้
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
เล่นได้ตั้ง สามสิบช็อตเนี่ยเออ
ใช่
แล้วสามารถเล่น power bank ได้ด้วยสะดวกขนาดนี้มีที่ไหนอะตัวเนี้ยถือว่าดีที่สุดตอนนี้แล้ว
ใช่ พกไปได้ทุกที่ใช่พกไปได้
ใช่ กะจะไปแบบ camping นะ ปั่นจักรยาน touring พก
แต่นี่ต้องมานะหมุนใช่
ใช่ คุณก็แค่พกไปให้เกิดภาระเลย <laughs> ผมสังเกตนะ เพราะว่าการบดที่มันช้าด้วย พอบดอย่างเงี้ยเกือบหนึ่งนาที พวกผง dust มันไม่ค่อยออก เพราะฉะนั้น
ใช่
body ก็เบาเหมือนกับพวก drip เพราะฉะนั้นเครื่องเนี้ยมันเอสเปรสโซ่ได้ด้วยแถมผมว่า
ใช่ใช่ ใช่
drip น่าจะชัดเลยนะฮะ
อ่าใช่ใช่ถูกต้อง
ใช้ของให้ตรงกับงาน แล้วคุณจะขับประสิทธิภาพของมันได้สูงสุดครับผมอ่าแล้วโปรดอย่าลืมว่าโอกาคาเฟ่กาแฟเป็นเรื่องสะดุดได้
ใช่ ใช่ค่ะ
และก็แดกซะเซ่ซื้อซะครับ